กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนี่ก็มาดูอันนี้อาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ เกิดจากตัวแตะของดึงโช้คของปั๊มนะครับ ซึ่งอันนี้ทำหน้าที่การ ดึงเพื่อว่าดูดจากแม่เหล็กนะดึงปั๊มขึ้นมานะครับ เพื่อสตาร์ทติดได้นะครับ อันนี้มีการเสียนะครับ เราก็ทำการจัดเปลี่ยนนะครับ ซ่อมอาจจะไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะมาติดตั้งอยู่มองแถวๆนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ติดจากได้นะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนอันใหม่ใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าตัวตัวเก่าเราเช็คแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ตอบสนองที่มันดูดนะครับ ตัวนี้ก็สั่งเปลี่ยนใหม่ครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับที่จะมาประกอบคืนนะครับ ติดตั้งกลับไปที่เดิม นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็สตาร์ทได้แล้วครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ครับเนี่ยครับ อันนี้เพื่อนนะครับมารอรอรอชมนะครับ ว่ารถจะสตาร์ทติดไหมนี่ก็จัดไปนะครับ งานนี้นะครับ ไม่ง้อนะครับ เนี่ย สองนิ้ววอ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ เนี่ย ในช่างทะยางนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้เป็นความรู้เล็กน้อยให้กับท่านผู้ชมมาดูครับโดยอาการสตาร์ทไม่ติด เช็คไปที่เล็กเทละน้อยนะครับ อันนี้เป็นระบบไฟจากตัวแตะอาจจะไม่ดีนะครับ ก็เลยสั่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ เนี่ย ทุกอย่างเรียบร้อยจะทำการ เอาออกไปนะครับ เสร็จธุระก็ส่งไปทำงานต่อ เพกลับมาก็ทำอีกนะครับ ชีวิตช่างก็แบบบ้านๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัว เนี่ยครับตัวที่มันเสียนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ฝากครับท่านผู้ชมเข้ามารับรู้สำหรับประสบการณ์ที่ผมเจอนะครับ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ ครับผม